ประกาศสงครามขยะทะเล ปัญหาใหญ่ของไทย ปัญหาใหญ่ของโลก
ประเทศไทยทิ้งขยะพลาสติก ลงทะเลเนี่ยติดหนึ่งในห้าของโลก เราต้องลดขยะให้ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านชิ้น
รายงานล่าสุดขององค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลหรือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ที่จัดทำโดยสถาบันวิจัยขั้วโลกและทะเลในประเทศเยอรมนี ที่วิเคราะห์ปัญหามลพิษที่เกิดจากพลาสติกมากกว่า สองพันห้าร้อย กรณี และพบข้อมูลที่น่าตกใจว่า ภายในปี สองพันหกร้อยสี่สิบสาม หรืออีก เจ็ดสิบแปด ปีข้างหน้า พื้นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล ที่มีขนาดใหญ่กว่าเกาะกรีนแลนด์มากกว่า สอง เท่าครึ่ง จะเผชิญปัญหาด้านระบบนิเวศวิทยาขั้นร้ายแรง ซึ่งมีสาเหตุมาจากไมโครพลาสติก และก่อนสิ้นศตวรรษนี้ไมโครพลาสติกที่อยู่ในทะเลจะเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบ เท่า และมลพิษที่เกิดจากขยะพลาสติกจะเพิ่มขึ้นถึง สี่ เท่าภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม หรืออีก ยี่สิบแปด ปีข้างหน้า สาเหตุเกิดจากขยะพลาสติกที่ลอยอยู่ในทะเล เมื่อเผชิญกับแสงแดดและกระแสคลื่นลม พลาสติกจะแตกสลาย ซึ่งพลาสติกเหล่านี้จะมีขนาดเล็กมาก ทำให้สิ่งมีชีวิตในทะเลตั้งแต่แพลงก์ตอนสัตว์ที่มีขนาดเล็กจิ๋ว ไปจนถึงวาฬตัวใหญ่ กินไมโครพลาสติกเข้าไป แน่นอนว่าย่อมส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศในทะเล
พื้นที่ตำบลอุทัย อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่กำลังสร้างผลกระทบกับชาวบ้าน ทั้งตำบลอุทัย กว่า หนึ่งพัน ครัวเรือน เนื่องจากกลิ่นเหม็นจากกองขยะได้โชยในรัศมีเกือบ สิบ กิโลเมตร ทำให้ชาวบ้านโดยรอบบริเวณนั้นต่างได้รับความเดือดร้อนจากบ่อขยะดังกล่าว ซึ่งก็สร้างความเดือดร้อนให้กับทั้งวัด โรงเรียนและชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง นอกจากนี้ยังมีน้ำจากบ่อขยะไหลออกมาสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ ทำให้เกิดน้ำเน่าเหม็น สร้างความหวั่นวิตกกับชาวบ้าน เกรงว่าอาจจะเกิดโรคต่างๆตามมา จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาแก้ไขในพื้นที่ เนื่องจากเวลาฝนตกหรือช่วงเวลากลางคืน ที่มีลมพัดมากลิ่นจะมาด้วย ลักษณะของกลิ่นก็คือเหม็นรุนแรงมาก ทำให้ชาวบ้านหลายคนมีอาการมึน เวียนศีรษะ
ามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมาเขาออกมาเรียกร้องให้หน่วยงานภาครัฐเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้หน่อยเพราะว่าขยะเนี่ยมันล้นบ่อฝังกลบนะครับอยู่ริมถนนสายขามสแกแสงเมืองคงใกล้โรงพยาบาลขามสแกแสงนะครับบนเนื้อที่ประมาณสิบไร่อะ จุดนี้มีกองขยะสะสมสูงกว่าสองเมตรนะครับกระจัดกระจายส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปหมดสร้างผลกระทบกับชาวบ้านที่เขาอาศัยอยู่แถวๆนี้รวมถึงพื้นที่การเกษตรไร่มันสำปะหลังก็จะมีมลพิษน้ำเสียจากกองขยะไหลลงพื้นที่ชาวบ้านเขาบอกต้องทนกับปัญหานี้มามากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ
บ่อขยะแห่งนี้เนี่ยรับขยะได้เพียงวันละสามร้อยตันนะครับ ในขณะที่ปริมาณขยะแต่ละวันมีมากถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย ตัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตีแผ่แต่ไม่ตีโพยตีพายกระผมนาย ธีรพัฒน์รัศมีตอแสงงามจ้า
และดิฉันนางสาวนิชการลังสกายามาฮ่าฟีโนโกโก้โอวัลติน และพบกับล่ามภาษามือวันนี้ นางสาวรัชสุดาเสนาชูบดินทราเทพยวรางกูล
ขยะในเมืองชะอวดเริ่มนำมันเคลื่อนไหว หลังจากที่ได้รับการทิ้งขยะมานานหลายปี กลุ่มขยะสาธารณะ เริ่มรวมตัวกันออกมาประท้วง ต่อสาธารณะโดยเรียกร้องให้คนทิ้งขยะในวิธีที่มีเกียรติและมีสไตล์มากขึ้นครับ
สำหรับวันนี้พวกเราขอจบรายงานข่าวแค่เพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในรายการตีแผ่แต่ไม่ตีโพตีพาย และพบกันในวันที่คูโจรี เวหาวิหกแคลเซียมออกซาเลต ปีเป็ดฤทัยเทรดชมพูระเรื่อชื่นบานสั่งงานทั้งหมดตรง สวัสดีค่ะ
ในการใช้ชีวิตในในสังคมปัจจุบันนะคุณไปตลาด คุณไปร้านค้าต่างๆเองเนี่ยถ้าคุณไม่ได้เตรียมตัว คุณก็จะขาดความพร้อมนะคุณก็ไม่ได้รับความสะดวกสบายนะครับ ที่เราอยากแนะนำคือเราต้องมองว่าโลกในอนาคตเนี่ยมันจะ เลวร้ายลงไปอย่างไรบ้างในเรื่องของภูมิอากาศ ในเรื่องขยะที่มันล้นโลกนะครับ เราเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะ ช่วยมันได้นะครับ เราอาจจะปรับเปลี่ยน นะครับพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่าง การที่เตรียมถุงผ้าในการจะไปซื้อของนะครับ การงดเว้นการใช้สิ่งที่ไม่จำเป็นนะหลอดพลาสติกอย่างนี้นะครับ มันเป็นมันเป็นส่วนเกินอย่างสิ้นเชิงเลย เรื่องของถุงพลาสติก เรื่องของแพคเกจจิ้งคือทุกอันเนี่ย มีทางออกทั้งสิ้นนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือเตรียมพร้อมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหาความรู้กับมันครับ
เอาสตรอเบอรี่ปั่นนมสดค่ะ ใส่แก้วนี้นะคะ อะไรนะเราต้องโอน ไหนนะ
สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเราวันนี้มานำเสนอในหัวข้อเรื่องการแก้ปัญหาขยะจากพอลิเมอร์ พอลิเมอร์เป็นวัสดุที่นำมาใช้กันอย่างแพร่หลาย และผลิตภัณฑ์พอลิเมอร์หลายชนิดเป็นแบบใช้แล้วทิ้ง อย่างเช่น กล่องโฟมบรรจุอาหาร ถุงพลาสติก หลอดพลาสติก แก้วน้ำพลาสติก และขวดน้ำดื่ม ซึ่งวัสดุเหล่านี้เป็นวัสดุสังเคราะห์ที่ส่วนใหญ่ไม่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ หรือถ้าหากว่าย่อยสลายได้ตามตามธรรมชาติเนี่ยก็จะใช้เวลาในการย่อยสลายนานมาก ค่ะ นอกจากจะเป็นผลิตภัณฑ์พอลิเมอร์ที่เป็นประเภทใช้แล้วทิ้งแล้วนะคะ ก็ยังมีพวกบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะคะ ที่เป็น ผลิตภัณฑ์พอลิเมอร์ประเภทที่คงทนนะคะ อย่างเช่น ภาชนะที่ทำมาจากเมลามีน ยางรถยนต์หรือเป็นวัสดุผลิตภัณฑ์ที่เป็นนำมาทำเป็นส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่เป็นพวกเทียมนะคะ อย่างเช่นหนังเทียม อย่างเช่นกระเป๋าหนังเทียมนะคะ หรือว่าเข็มขัดหนังเทียมเป็นต้นค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะ เมื่อหมดอายุการใช้งานนะคะ ก็จะถูกทิ้งเป็นขยะเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็นอกจากจะเป็นวัสดุที่เป็นหนังเทียม หรือว่าเป็นในส่วนของส่วนประกอบวัสดุของไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆแล้วนะคะ ก็ยังคงมีการใช้ผลิตภัณฑ์พอลิเมอร์ทางการเกษตรแบบหลากหลายเลยนะคะ อย่างเช่นถุงเพาะชำหรือว่ากระถางเพาะชำพลาสติกนะคะ แผ่นคลุมดินพลาสติก กระสอบปุ๋ย ถุงบรรจุภัณฑ์พลาสติก สารเคมีต่างๆนะคะ แล้วก็แผ่นพลาสติกลูกฟูก เชือกไนลอนนะคะ หรือว่าเชือกพลาสติก วัสดุเหล่านี้นะคะ ก็แม้ว่าจะมีประโยชน์ในการใช้งาน แต่เมื่อหากว่าได้รับแสงแดด หรือว่าได้รับอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะ ก็จะเกิดการสลายตัวได้เร็วขึ้น ซึ่งตรงนี้นะคะ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอนุภาคพลาสติกขนาดเล็ก หรือว่าที่เราเรียกกันว่าไมโครพลาสติกนั่นเองค่ะ ซึ่งไมโครพลาสติกตรงนี้นะคะ ก็จะไปปนเปื้อนแหล่งน้ำนะคะ หรือว่าพื้นดินต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อเอ่อสิ่งมีชีวิต สิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งก็จะส่งผลต่อในระยะยาวเช่นเดียวกันค่ะ ในปัจจุบันมีวิธีการจัดเก็บหรือทำลายขยะด้วยวิธีการใดบ้าง ขยะพอลิเมอร์ที่พบส่วนใหญ่ในปัจจุบันนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์พอลิเมอร์จากพลาสติกหรือยางค่ะ ซึ่ง ในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีวิธีการจัดเก็บ หรือว่าทำลายขยะด้วยวิธีการเผาแล้วก็ฝังกลบดินนั่นเองค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ใช้วิธีการ เผาแล้วก็ฝังกลบดินใช่ไหมคะ ทุกคนคิดว่าการกำจัดขยะโดยการเผาเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมหรือว่าสิ่งมีชีวิตอย่างไรบ้างคะสำหรับการ เผาขยะแล้วนะคะ แม้ว่าจะเป็นวิธีการที่กำจัดขยะได้โดย วิธีการที่สะดวกที่สุดนะคะ แต่ก็จะเป็นการนำให้เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ซึ่งก็จะทำให้เกิดแก๊สเรือนกระจกนะคะ ซึ่งแก๊สเรือนกระจกก็จะส่งผลกระทบ แล้วก็เป็นปัญหาสำหรับ ปัญหา โลกภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ ซึ่ง นอกจากการ เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วนะคะ การเผาขยะก็จะส่งผลให้เกิดสารพิษ อย่างเช่นสารฟอสจีน ไดออกซิน ซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะคะ ซึ่งสารนี้นะคะก็จะทำให้ระเหย แล้วก็เกิดการระคายเคืองตาใบหน้า แล้วก็เข้าสู่ร่างกายของเราได้ ซึ่งก็จะก่อให้เกิดโรคต่างๆตามมา อย่างเช่นปอดบวมนะคะ ปอดอักเสบ แล้วก็โรคมะเร็ง แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อ เกิดการเสียชีวิตได้เช่นเดียวกันค่ะส่วนวิธีการฝังกลบดินในปัจจุบันนะคะ ก็มีทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่มีวิธีการนี้กัน แต่ทางในภาครัฐนะคะ ก็มีวิธีการจัดการอยู่ แต่ด้วยมีสภาพพื้นที่ที่จำกัด ก็คือมีพื้นที่ในการจัดเก็บขยะที่ไม่เพียงพอ ส่งผลกระทบให้ มีการทับถมของขยะที่เป็นภูเขา ซึ่งก็เห็นได้ชัดจากข่าวข้างต้นนะคะ ซึ่ง จากปัญหานี้เองเนี่ยก็ทำให้จากที่ขยะเนี่ยทับถมกันกองเป็นภูเขาก็ส่งผลกระทบต่อ สภาพแวดล้อมนะคะ แล้วก็ สภาพพื้นดินบริเวณนั้นด้วย แล้วก็เกิดมลพิษทางอากาศ เช่นเดียวกัน ซึ่งก็ในส่วนของมลพิษทางอากาศเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินหายใจของมนุษย์ แล้วก็ ทางสภาพแวดล้อมก็อย่างเช่น ถ้าหากว่าแถวบ้านคนก็คือมีการทำการเกษตรอยู่บริเวณที่ใกล้เคียงกับ กองขยะตรงนั้นเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อ สภาพพื้นดินที่มีการเน่าเสียหรือว่าแหล่งน้ำที่มีการเน่าเสียนั่นเองค่ะ ค่ะนอกจากจะมีวิธีการฝังกลบดินแล้วนะคะ ก็มนุษย์ยังคงทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองแหล่งน้ำหรือว่าจะเป็นทะเลเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดจากแหล่งน้ำเน่าเสียหรือว่าการที่มีสิ่งมีชีวิตมาลอยมาตายอยู่บริเวณผิวน้ำค่ะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยจะมีวิธีการกำจัด ขยะอยู่ไม่กี่วิธีนะคะ ซึ่งในแต่ละวิธีเนี่ยก็ ล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งแวดล้อมทุกวิธีเลยค่ะ มีรายงานการวิจัยออกมาว่า อนุภาคพลาสติกขนาดเล็กหรือไมโครพลาสติกสามารถถ่ายทอดไปสู่โซ่อาหารจนนำเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์และสัตว์และสิ่งมีชีวิตได้ ยกตัวอย่างเช่นปลาทูแม่กลองที่เป็นข่าวเมื่อ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา เนื่องจากพบไมโครพลาสติกบริเวณเนื้อเยื่อของปลาทู เมื่อมนุษย์รับประทานปลาทู ก็จะได้รับไมโครพลาสติกเช่นเดียวกัน ซึ่งก็จะได้รับไมโครพลาสติกกันเป็นทอดๆ ซึ่งก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ขยะพลาสติก ขยะพอลิเมอร์เนี่ยก็จึงเป็นปัญหาที่ควรได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนั่นเองค่ะ แนวทางปัญหาการลดขยะพลาสติกในปัจจุบันหนึ่งเลยก็คือการลดการใช้นะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันว่า reduce ค่ะ ซึ่งความหมายของ reduce นะคะ คือการลดบริโภคทรัพยากรต่างๆลง ซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็จะเป็นวิธีที่ดีแล้วก็วิธีที่ง่ายที่สุดนะคะ การลดการใช้ทรัพยากรต่างๆ reduce ลงก็จะช่วยประหยัดทรัพยากรลงอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ อย่างเช่นวิธีง่ายๆเลยนะคะ ก็คือการไม่รับถุงพลาสติก การใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก การใช้แก้วน้ำหรือภาชนะที่นำมาเองใส่อาหารแทนนะคะ ซึ่งก็จะเป็นการช่วยลดการใช้จำพวกของพลาสติกนั่นเองค่ะ สอง การใช้ซ้ำหรือที่เราเรียกกันว่า reuse นะคะ เป็นการนำวัสดุที่เป็นขยะเนี่ยนำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ให้เกิด คุ้มค่ามากที่สุดนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการนำกลับมาใช้ซ้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งการ reuse นะคะก็จะแตกต่างจาก recycle ตรงที่เราเนี่ยไม่ได้นำมา แปรรูปใหม่นะคะ เพียงแต่เราเป็นการเปลี่ยนแปลงลักษณะการใช้งานนะคะ อย่างเช่นถุงพลาสติก หูหิ้วนะคะ เราเมื่อใช้งานแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะนำมาใช้ซ้ำเป็นถุงขยะได้อีกด้วยนะคะ หรือว่ากล่องคุกกี้นะคะที่เป็น ที่รับประทานหมดแล้วนะคะ เราสามารถที่จะนำมาใส่เป็นกล่องใส่ของกระจุกกระจิกได้ด้วยนะคะ หรือว่าอย่างจะเป็นเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าเนี่ยก็อย่างเสื้อผ้ามือสองนะคะ ก็จะเป็นการรียูสอีกทางหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ
การรีไซเคิลเป็นการแปรรูปวัสดุที่ใช้แล้วเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ วิธีการนี้ใช้ได้กับพอลิเมอร์พลาสติก ซึ่งสามารถนำมาหลอมแล้วขึ้นรูปใหม่ได้ค่ะ โดยต้องมีการคัดแยกชนิดของพลาสติกเพื่อนำมาหลอมด้วยค่ะ หมึกบุกเผ็ดนะเราต้องหาอะไรดับร้อนสักหน่อย น้ำเปล่าสักหนึ่งขวดดีกว่าเฮ้ยน้องเนยน่ารักมาก อืม ทุกคนรู้ไหมคะว่านี่เป็นพลาสติกประเภท พี อี ที ค่ะ เป็นพลาสติกประเภทที่หนึ่งนะคะ โดยสัญลักษณ์แรกนะคะ พลาสติกประเภทที่หนึ่งนะคะ พี อี ที Polyethylene Terephthalate ค่ะ ซึ่งเป็นพลาสติกที่ใช้ผลิตขวดน้ำหรือภาชนะต่างๆ สามารถนำกลับมารีไซเคิลเป็นผลิตภัณฑ์ เช่น เส้นใยสำหรับเสื้อกันหนาวหรือพรมนั่นเองค่ะ กินอะไรดีนะ ดาร์กโกโก้ดีกว่า นี่มันเป็นพลาสติกชนิด เอช ดี พี นี่นะ ไปกินดีกว่า โดยพลาสติกประเภทที่สองนะคะ จะเรียกว่า เอช ดี พี อี หรือ โพลีเอทิลีนความหนาแน่นสูงค่ะ เป็นพลาสติกที่ใช้ผลิตถุงหูหิ้ว ขวดน้ำ สามารถนำกลับมารีไซเคิลเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ เช่น ฉนวนกันความร้อน ภาชนะบรรจุภัณฑ์ นี่นะคะก็คือถุงพลาสติกชนิด แอล ดี พี อี ค่ะ ประเภทที่สี่ค่ะ พลาสติกประเภทที่สี่นะคะ หรือจะเรียกว่า แอล ดี พี อี เป็นโพลีเอทิลีนที่มีความหนาแน่นต่ำ เป็นพลาสติกที่ใช้ผลิตถุงใส่ของต่างๆ สามารถนำกลับมารีไซเคิลเป็นผลิตภัณฑ์ เช่น ถุงขยะนั่นเองค่ะ ท่อ พี วี ซี เป็นพลาสติกประเภทที่สามค่ะ พลาสติกประเภทที่สามนะคะ หรือจะเรียกว่า พี วี ซี Polyvinyl Chloride เป็นพลาสติกที่ใช้ผลิตท่อน้ำ หนังเทียม สายยาง ฟิล์มยืดห่ออาหาร สามารถนำกลับมารีไซเคิลเป็นผลิตภัณฑ์ เช่น แผ่นยางปูพื้นค่ะ
แนวทางการลดปัญหาขยะจากพอลิเมอร์นะคะ หรือพลาสติกในปัจจุบัน นอกจากเราจะมีแนวทางในการลดการใช้และการรีไซเคิลแล้ว การใช้พอลิเมอร์ที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่อาจจะช่วยลดปัญหาได้ค่ะ พอลิเมอร์ที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพนะคะ ก็อย่างเช่น พอลิบิวทิลีนแอดิเพตเทเรฟแทเลต พอลิคาโปรเลคโทน พอลิแลคติกแอซิด พอลิไฮดรอกซีบิวทิเลต พอลิเมอร์เหล่านี้นะคะ เป็นพอลิเอเทอร์ที่สายพอลิเมอร์มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างกันน้อย สามารถที่จะเกิดปฏิกิริยาไฮโดรซิลิสได้ง่ายค่ะ ทำให้การย่อยโดยจุลินทรีย์ในธรรมชาติได้เร็วกว่าพอลิเมอร์สังเคราะห์ทั่วไปค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ พอลิเมอร์ที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ ยังอาจจะใช้พอลิเมอร์จากธรรมชาติได้ค่ะ เช่นแป้งหรือเซลลูโลสค่ะ
ผลกระทบจากการใช้และการกำจัดพอลิเอทิลีนหรือ พี อี ตัวอย่างผลิตภัณฑ์คือถุงพลาสติก ผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม การย่อยสลายของโพลิเมอร์ในธรรมชาติจะใช้เวลานานและเกิดขึ้นได้ยาก ทำให้ขยะโพลิเมอร์นี้ตกค้างอยู่ในสิ่งแวดล้อมเป็นจำนวนมาก ซึ่ง พี อี ก็อย่างเช่น เอช ดี พี อี ซึ่งข้อเสียที่สำคัญที่สุดของ เอช ดี พี อี นั่นก็คือ คุณสมบัติที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพ ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ร้ายแรง แผ่น เอช ดี พี อี และแผ่นพลาสติกสามารถคงอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้หลายร้อยปี ส่งผลให้ปัญหามลภาวะจากพลาสติกทวีคูณความรุนแรงมากยิ่งขึ้น เมื่อทิ้งลงในหลุมฝังกลบ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไม่เพียงแต่จะกินพื้นที่อันมีค่าเท่านั้น แต่ยังเสี่ยงต่อการชะล้างสารเคมีอันตรายลงในดินและน้ำใต้ดินอีกด้วย ต่อมาถุงพลาสติกที่สร้างจากพลาสติก แอล ดี พี อี สร้างคาร์บอนไดออกไซด์ที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ climate change ซึ่งจะสร้าง แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์น้อยกว่าการผลิตถุงพลาสติกชนิดอื่นๆแบบมีนัยสำคัญ แม้ว่าถุง แอล ดี พี อี จะถูกนำมาใช้ซ้ำเพียง ครั้งเดียวด้วยการนำเอามาใส่ขยะและส่งไปกำจัดด้วยการเผาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางการแก้ปัญหา หนึ่ง ก็คือการลดการใช้ถุงพลาสติก สอง คือการนำมารีไซเคิล ผลกระทบจากการใช้และการกำจัดพอลิไวนิลคลอไรด์ ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ เช่น ท่อน้ำ หนังเทียม สายยาง ฟิล์ม ยืดห่ออาหาร ต่อมาก็จะเป็นผลเสียต่อสุขภาพ หนึ่ง คือการปนเปื้อนของสารกลุ่มแทเลต สอง การปนเปื้อนของไวนิลคลอไรด์ สาม การกำจัดขยะที่มีพอลิไวนิลคลอไรด์เป็นส่วนประกอบ ด้วยวิธีการเผาอาจก่อให้เกิดแก๊สพิษหลายชนิด เช่น ไฮโดรเจนคลอไรด์ ไดออกซิน ฟูไรด์ ฟอสจีน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางการแก้ปัญหา หนึ่ง คือใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ สอง แยกขยะพอลิไวนิลคลอไรด์ สาม นำกลับมารีไซเคิลใหม่
สรุปการแก้ปัญหาขยะจากโพลิเมอร์ การใช้และการกำจัดผลิตโพลิเมอร์ โพลิเมอร์สลายได้ยาก การย่อยสลายอาจย่อยสลายเป็นอนุภาค พลาสติกขนาดเล็ก อาจมีพลาสติไซเซอร์หรือสารพิษถูกปล่อยออกมาจากโครงสร้างของโพลิเมอร์ ระหว่างการย่อยสลายหรือเมื่อถูกเผา การป้องกันและแก้ไข ลดการใช้โพลิเมอร์ การรีไซเคิล การใช้โพลิเมอร์ที่ย่อยสลายได้ครับ